ชอบอันนี้ ที่นั่นเอง
อืมใช่
ชื่อหมูอะไรอ่ะ
ชื่อโคล่า อะไรนะครับป๊าป๊าเคยกินอะไรนะ
ป๊าป๊าเคยกินน้ำโคลา
โคล่าอันนั้นโคล่าอันนี้หมีโคอาล่า หมีโคอาล่า
นกชื่ออะไรใช่ ที่มันมีสีฟ้าเป็นกองกระเดวอะ
อือฮึ
สีฟ้าฟ้าอยู่ไหนอะ
อยู่ในกระเป๋าแม่เอาไหมคะ
เอา น่ารักมากเลย
น่ารักมากเลยเหรอ
มันไม่ทำร้ายเต่า
ไม่ใช่ไหม
ลูกเลยบ้า
โอ้ใช่ลูกเซบ้านะ เป็นลูกมันใช่ไหม
นุ่มมากเลยแม่
อ่าตัวโมอะนะ
เต่า เนี่ยทำไม ลินบอก
แข็งไหม
นุ่ม
ถ้าเวลามันตกใจมันจะม้วนกลมๆกลมๆเลยแหละแล้วมันกลิ้งเลย ถ้ามันตกใจอะ
อะไรอะ
คือ mango habanero มันคือชิปค่ะคือมันฝรั่งทอดกรอบค่ะ
อันนั้นคืออะไรอะ
โยเกิร์ตค่ะ
So what we've seen is a long-term decrease. Initially, the lava temperature was low,
That's crocodile.
the eruption roared upward, and now it's been slowly waning, and you see the temperature of the lava is indicating.
That's crocodile.
ยายมันกำลังระบายสี เนี่ยเสร็จแล้วนะยาย The Dinosaurus.
อืม อ่านออกด้วย อืม
Dinosaurus ใช่ไหม
Yeah Camouflage เนื้อสัตว์
มันจะกินเนื้อสัตว์
อือฮึ
Ja, dat is omtrent bij Raad.
You see something? Wow.
นี่มันนันน้อยมากเลย
อันน้อยเป็นเขาค่ะ เป็นเขามัน ใช่ เขากวางเรนเดียร์ไหม ใช่
กางเรนดี
อือฮึ
เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ
เขาเหมือนกันค่ะ
เขาไม่เคยอย่างนี้
อือฮึเหมือนยูนิคอร์นเลยใช่ไหม
แต่วันนั้นอีกตัวหนึ่ง
Family Mammoth family.
มีลูกด้วย ลูกมาขอหลังแม่ ลูกมาอันนี้เป็นพ่อ ของน้อง นี่เป็นแม่
Now Marlin dance. เนี่ย
It's like Halloween.
He's a spider.
Like Halloween.
Yeah. You do have the green one. Green. Where's green?